กำแพงเมืองจีน Vad heter det? Dragon Gate พี่เขยพาน้อง แวะเบิง นางก็ใจดีอยู่เด้แม่น้อยเอาเงินให้ค่าน้ำมันบ่เอา เอาเงินให้ค่าจอดรถก็บ่เอาไม่ไม่ไม่ มันนิดหน่อยไม่เป็นไรว่าซั่นว่า ฉันสิซอยเธอค่าน้ำมันรถบ่บ่ว่าซั่น มื้อนี้นางลางานเด้นางเฮ็ดงานก็มื้อหนึ่งได้ เป็นหมื่นพู้นเด้หมื่นบาท โอ้ ดมอินเตอร์อึบหน้าอะไร โอ้ยเนาะกูละสิหัวใจวายก็ย้อนสแวงนี่แหละ อันเดตมาเยอะโด โอ้ยโอ้ยเนาะ เออเอาเอาเออ หากสิออกป่ะเนี่ย <laughs> สกอเนสแตนเดอร์สโมกสกอเวตเรโมอีล่ะ
Calm down.
อื มมึงโซ่ค่ะเอ้ย มึงอย่าหัวกกแล้วมึงอย่าเหงาแหงเหงามันแหงเฮ็ด
We we will throw up.
Jävla skit.
We will throw up. เดี๋ยวอ้วกแตก
Och de har gjort nit det är som hotell då. มีปั๊มน้ำมันข้างในนำ โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่สมัยแม่มาเที่ยวพุ่นเด้ลูก สิบกว่าปีสิบหกปี
โอ้ยแม่หน้ากล้องหนูถ่ายให้หน่อย
เออมาแต่มึงจะได้เท่าไหน แต่ละคนแย่งกันถ่าย มา Ringa till mamma.
Jag ringde.
อ๋อ
Och hon som ringde.
กำแพงเมืองจีนจ้า กำแพงเมืองจีนนะคะ สวยสวยค่ะ เดินไปดูก่อนนะคะว่าเขาเปิดนะคะ จะได้เข้าข้างในไหมคะ โอ้คนละมากงามหลายคุณนะ คุยกับเอื่อย โทรหาเมีย ให้คุยกับเอื่อย มันอาจจะใส่กล่องไว้แน่เด้อ ขออภัย อุ้ย เขาเฮ็ดตั้งแต่ก่อนแม่น้อยมาเนี่ยมันสิบยี่สิบปีแล้วบ่ Privat no test อะไรอย่างวะ no trespassing บ่ให้เข้าไป แต่ก่อนเขาสิเปิดให้เข้าเด้พี่น้อง เขาบ่เปิดเฮาก็เบิ่งแต่ข้างนอกอ่ะ โอเคข้างในมันสิเป็นร้านอาหาร เป็น เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาเอาของเมืองจีนมา แล้วก็ขายของจากเมืองจีน แล้วก็สิมีบัลลังก์คือจั่งฮ่องเต้ แล้วก็สิมีเสื้อผ้าให้เราลองใส่เนาะค่ะเนาะ ให้เราเหมือนบ่แม่นให้เราลองใส่ เสื้อผ้าให้เราใส่แล้วถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สิมีขายของฝาก ข้างในสิเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารเนาะ หมดหลายอยู่เด้อนี่ใช้เวลา เพราะว่าส่วนมากก็เขาเอิ้นหยังพวกหินพวกนี้เขาเจ้าเอามาแต่อั่นประเทศจีนเด้จ้ะ ซุ่มหินซุ่มนี่ข้างในก็สิเป็นเอ่อศาลาเจ้าแม่กวนอิม เท่าที่ว่าแม่น้อยจำได้เนาะ ก็สิเป็นศาลาเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็สิมีลานอุ้ยเฮ็ดเหมือนเมืองจีนเลย เฮ็ดเหมือนเมืองจีนเลยแหละ แล้วก็พนักงานก็มาแต่เมืองจีนนะคะโอ๊ยขออภัย ลงรถแล้วอัน กางเกงมันเลิก ถือหิมะแล้วหนาว กางเกงอุ่นดีแต่ว่าบ่มีหม้องเหยียบ แต่ว่าสีน้ำตาลน่ะ มันจังมีดันตัวเหยียบ เป็นผ้าขนข้างในคือกัน งามสวยเนาะ พุ่นน่ะโดดดองดองอยู่พุ่น อันนั้นก็เปิดโซ่เมีย เปิดกล้องโซ่เมีย เดี๋ยวกลับไป <coughs> แม่ของอ่าลูกอ่าแม่ดอง แม่ลูกเอ่อแม่หลานเขยสิมากินกาแฟนำเพราะว่ามื้อนี้เราขับอัน เราขับแท็กซี่ <coughs> เราขับแท็กซี่อยู่แถวบ้านแม่น้อยนะคะ แล้วมีแท็กซี่ของเจ้าของแล้วเราก็ขายบาทนี้เราก็เหงาบ่อยากอยู่บ้าน <laughs> แล้วก็ไปซื้อแท็กซี่โอ้แล้วก็ไปขับแท็กซี่ให้เขาอีกเนาะ แต่ก่อนแม่น้อยมาทางนั้นยังบ่มีเด้จ้ะ พอดีมันถึกช่วงโควิดนำแหละเนาะเดี๋ยวแม่น้อยขอถ่ายรูปก่อนเด้อ